ตามที่ได้ยินนั่นแหละ
<laughs> จำไม่ได้
ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เดินทางเที่ยวมาเรื่อยๆ
อืมครับ
แค่ มาพัก เยี่ยม แล้วก็มันติดพรรษาก็เข้าจำพรรษา
ครับ
เข้าจำพรรษาว่าจะไปต่อ มันก็มีคนติดตามเลยครับ
อืม
ก็เลยบอกโอ้หนีไม่พ้นจากกูนี่วะ <laughs> หนีไม่พ้นก็อยู่ทันตัว
ครับ
แต่ก่อนจะอยู่นะโอ้ยเขาไล่ขนาดหนักไปเลยล่ะ
ครับเห็น
เขาเทศไม่เหมือนใครเนาะ
ครับเข้าใจ
มันมันมันไม่เหมือนที่นี่เขาให้เอาใจชาวบ้านแต่หลวงพ่อไม่ได้เอาใจชาวบ้านเลยสั
ครับ ครับ
เออ สารพัดแต่เขาจะว่าเนาะ
ครับ ผมก็มีหลวงพ่อเป็นไอดอลครับ
<laughs>
ผมก็เริ่มเป็นเหมือนหลวงพ่อ
อืม ต้องอดต้องทน
ทนเนาะหลวงพ่อ
ทนโดยไม่ต้องทน เพราะเราไม่มีความหวังว่าจะใครมารับเคารพนับถือ
ครับ
ไม่อะไรทั้งนั้นแต่เอาธรรมเป็นใหญ่
ครับ ครับ
อะไรก็ตรงเอาความจริง
ครับ
เอาความบริสุทธิ์
ครับ
ซัดออกมาจากความบริสุทธิ์แล้วมันจะไปไหนวะ
ก็ที่หลวงพ่อบอกบวชมาเพื่อพระพุทธเจ้าครับ
อย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่บวชมาเพื่อชาวบ้านนะ
ใช่ไม่ได้บวชมาเป็นทาสใครนะวะ
<laughs> ถูกต้อง
<laughs> กูไม่ได้มารับใช้ใครนะเลยกูบวชกูบวชกับพระพุทธเจ้ากูไม่ได้บวชกับสู
เอาทำใช่ ครับ ชาวบ้านเราเนี่ยว่าพระต้องมีหน้าที่รับกิจนิมนต์
<laughs>
ครับพอเราไม่รับก็
ก็ว่า
ครับ
ทีนี้ นิมนต์ไปไหนก็ไม่
ครับ
ก็ก็ไม่ไม่รับไม่ไป
ครับ
เราถามก่อนว่าที่นั่นมีอะไรคนตายนี่เห็นไหม
ครับ
เล่นไฮโลกันเต็มอยู่กินเหล้ากันเต็มอยู่เออกูไม่ไป
ครับ
ไม่ได้เอาของสูงไปแลกของต่ำ
ครับสาธุเนี่ย
เป็นอย่างนั้นจริงๆเลยล่ะเออ
ครับจริงครับ เดินตามหลวงพ่อ
เราต้องตั้งใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นและมั่นคงอยู่กับธรรมนี่แหละ
ครับ
เออ อะไรอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราบริสุทธิ์อยู่กับธรรมนี่ต่างหากเอาธรรมเป็นใหญ่
ครับ
เออไม่เห็นแก่ลาภสักการะหน้าใครทั้งนั้นแหละ เออ
เรื่องของมัน
เรื่องของมัน เออแล้วก็ดูฟังเข้าไปก่อนมันมาแบบไหน
ครับ ครับ
เออถ้าผิดถ้าทำวินัยไม่ไป
ครับ
ไม่รับเลย มันเข้ามาขอทำกฐินเท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน ผมจะแห่ตรงนั้นผมจะทำตรงนี้เออฟังไปฟังไปคำสุดท้าย ไม่เอา
ครับ
<laughs> เออไม่เอาเพราะไม่ได้บวชมหาผ้าป่าไม่ได้บวชมหากฐิน
ครับ ครับ
เขาพูดอย่างนั้นจริงๆเลย
ครับ กฐินเรื่องของผ้าเนอะหลวงพ่อ
<laughs> มันเป็นเรื่องของผ้าเนาะ
ครับ
ผ้าอะไรก็ได้
ใช่
คืบหนึ่งมันก็ยังได้เลย เลยไม่ได้เกี่ยว เหมือนกับผ้าป่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของผ้าเหมือนกันเอาเรื่องเงินสู้จากถวายสู้กับถวายที่
แมน
เนาะ
ครับ
เออเงินจะเอาไปไหนก็เอาไปสร้างตัว <laughs> เออถ้ามีคนเข้ามายุ่งมันจะได้ถึงนี่ไหม
ครับ
มันไม่ได้ถึงเด่น
ครับ
เออนั่นแหละไม่มีกรรมการกูถือคนเดียววะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับใครวะ
ครับ
<laughs> ดู วัดอื่นๆเขา ตั้งมายี่สิบสามสิบปีแล้วมันจะเสี้ยวอะไรเราไหมนี่
ครับ
นะ เพราะเราทำไปเลยไม่ได้สนใจ
ครับ สาธุ
ทำไปเลยล่ะแต่ก่อนมันก็ได้ยี่สิบแปดไร่ก่อนที่แรกมันนั่น ตอนนี้มันร้อยกว่าแล้ว
อืม
เออบอก ไม่อยากได้มันก็ได้ของมันเอง
ครับ มันมาของมันหลวงพ่อ
<laughs> มันมาของมัน
ผมกำลังเริ่มต้นอยู่นะครับหลวงพ่อ ว่า
อดทน
ครับ
ต่อ หลายๆคำหลายๆอย่างที่เขาจะว่ามาเราจะเอาพระวินัยนี่แหละเป็นหลัก
ครับ
ใครจะว่ามายังไงก็ช่างถ้าผิดหลักธรรมหลักวินัยไม่เอา
ครับ
ไม่จะไปเกี่ยวเราไม่ได้บวชมาเพื่อเป็นทาสเขา
ครับ
เออเขามา
เอาธรรมเป็นใหญ่
ใช่เอาธรรมเป็นใหญ่
ครับ
วินัยนี่ต้องเป็นเครื่องรักษานักบวชนักบวชต้องรักษาพระวินัย
ครับ
และถ้าถ้าผิดธรรมผิดทาง มีอภินิหารอภินิหรอะไรเราไม่เอาไม่เกี่ยว
ครับ ครับ
เออ จะไปทำตามเขา
เรา เราทำเหมือน เราจะไปเจิมรถอะไรมันไม่ได้
ไม่มีดอกไม่มีดอกขลังไม่มีศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ไม่มีเจิมไม่มีผูกแขนไม่มีเป่าหัวไม่มีอะไรนะไม่เข้าใจก็ช่างเขา
เขาไม่เข้าใจก็ เรื่องของเขาครับ ครับ
เออพระพุทธเจ้าเราเกิดมานานแล้ว
ครับ
สอนมาเท่ากันเสมอกัน <laughs> ให้ละนะไม่ได้ให้เอา
ครับ
<laughs> เอาตามนั้นแหละไม่ต้องไปสนใจ
ครับ
ถ้าจะเป็นธาตุเป็นธาตุธรรมเถอะ
สาธุหลวงพ่อ
ธาตุธรรมพุทธธาตุเนี่ยใช่ธาตุพุทธเจ้าธาตุธรรม
ครับ ครับ
ธาตุความจริง
ครับ
อืม ตรงนี้ต่างหาก เขามานิมนต์ไปไหนก็ไม่ไป
ครับ
<laughs> เออไม่ไปก็ช่างแม่มึงเด้ก็ด่าเขาอีกเด้
ครับ <chuckles>
<laughs> ไม่ได้เคารพนับถือหรอกพระอย่างนี้กูไม่ได้บวชใหม่มึงเคารพนับถือได้ช่างแม่มึง <laughs>
ครับ จะกราบไม่กราบเรื่องของมันนะครับ
เออเรื่องของมัน
<chuckles>
เราไม่ได้เก็บมาใส่ใจ
ใช่ครับ
เออพูดมากก็เดินหนีเฉยอีกต่างหาก
<chuckles>
<laughs> มีหมดแหละ
ครับ เนี่ยศ ศาสนาพุทธมันของเรานะครับหลวงพ่อ
ใช่
เนี่ย
ถ้าเราถือหลักความจริงเป็นใหญ่
ครับ
หลักพระวินัยเป็นตัวกระทำตาม ถ้าถ้าไปในทางอภินิหารอะไรเลิกเพราะมันจะทำลายหลักความจริง
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นปัจจุบันที่พวกเราเห็นเห็นกันอยู่
ใช่ครับ
เนี่ย ส่วนมากถ้าถ้าถ้าเอาไปอภินิหารโน่นโน่นนี่นี่เข้ามาเป็นอดีตหมดมันอยู่กับคนตายหมดแล้ว
ครับ ครับ
เอาตรงปัจจุบันตรงหน้านี่ที่เราเห็นกันนี่นะเนี่ยเนี่ย
ครับ
ต้องอภินิหารอะไรหรอก อภินิหารเก่งๆตายหมดแล้วบอก
ครับ
<laughs> มันเป็นเรื่องไร้สาระไปแล้วเพราะเราไม่เห็นความจริงเราไม่เห็นอนิจจังในต่อหน้านี่เราไม่เห็นอนัตตาต่อหน้านี่เออเราไม่ได้เห็นทุกข์ต่อหน้านี่นะ
ครับ
เอออันนี้ไปโอ้โน่นจากหูทิพตาทิพเหมือนคนมาปฏิบัตินั่นแหละ
ครับ
เออ ถ้ามันตาดีก่อนมึงอย่าเพิ่งตาไปตาบอดเถอะ เอออันนั้นอันนี้เหมือนนิมิตเนาะ
ครับ
นิมิตอันนั้นนิมิตอย่างนั้นอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความฝันหมด
ครับ
เออแล้วก็ไม่ยอมทิ้งอีกเลย
ใช่
เออฝันเมื่อคืนก็เอามาดึงมาคุยกันอีกแล้วโอ้เป็นจริงเป็นจังได้บัดนี้
เออเอามาพูดอวดกัน
เออพูด
อ้างกัน
เออแล้วก็ทิ้งไม่เป็นอีก
ครับ
อะไรก็ช่างนิมิตนะไม่ใช่ของจริง
ครับ
เหมือนแม้สมมติว่าพวกนิมิตต่างๆที่เราจะ สงบแล้วไปเห็นมาอย่างเงี้ยก็อย่าเชื่อ
ครับ
อย่าเชื่อ เพราะถ้าแม้ว่าเราเชื่อแล้วจะเอาไปยืนยันคนนั้นคนนี้ และอีกอย่างคนอื่นเห็นด้วยไหมล่ะ
ครับ
เห็นจริงแต่เรื่องไม่จริง
ครับ
มันได้ต่างกับฝันเลยอันพวกนั้นนะให้ทิ้งให้หมด
ครับ
ไอ้พวกไม่ทิ้งนั่นแหละมันมีปัญหากันอยู่ เออ มันอยากจะเอามาอ้างกันอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นขลังคนนี้เก่งคนนี้หูทิพย์คนนี้อ่านวาระจิตกูไม่รู้กูไม่รู้ว่าคิดใครดอก เออความคิดกูกูยังไม่รู้เลย <laughs> เออไม่รู้กูไม่มีแล้วว่ะ <laughs> เอาความจริงตรงต่อหน้านี่แหละออกมาพูดนั่นนะแสดงก็แสดงไปตามนี้ก็ยก ยกอดีตนิทานมาเป็นแค่เครื่องทำให้เขาหายสงสัยมั่งอะไรมั่งนะ แล้วฟังหลวงพ่อนั่นแหละ
ครับ ฟังประจำนะครับบางครั้งก็เปิดเลย
<laughs> เออ เออไป
เรื่องชาวบ้านเรายังเข้าไม่ถึงบุญนะหลวงพ่อทำบุญไม่เข้าไม่ถึงบุญ
ใจ มันไม่รู้จักบุญดอก
ครับ
รู้แต่แต่พิธีเยอะๆแล้วก็เอาหน้ากันมาอวดมาอ้างกันนั่นแหละ
ไม่ใช่ ใช่ ครับ
เออทานเท่านั้นเท่านี้เอาไปอ้างกันนั่น
ผมก็เปิดธรรมะหลวงพ่อเนี่ยใส่วันพระ
เปิดเลย
ครับ
เออ
ก็ให้เขาเข้าใจนั่นแหละไม่เข้าใจของมัน
ก็เรื่องของเขาเอานั่นแหละ
ครับ
เออ
วัดผมในชุมชนหลวงพ่อโอ้แก้แก้แก้ยากครับสอนยากมาก
ถ้าเราสอนไม่ได้เอาคนอื่นสอนอย่างที่ว่าน่ะเปิดเลย
กำลัง ครับใช่ครับ
มันต้องมีสักคนสองคนถูกป่ะ
ครับ
เออ
ผมผมก็คิดอย่างนั้น
แล้วคนสองคนนั่นแหละจะค่อยๆดึงเอง
ครับผมสาธุ
เออ เหมือนหลวงพ่ออยู่ที่นี่มาเป็นหนึ่งมีคนเดียวที่แปลกประหลาดกว่าเขา
ครับ
ใช่ไหมล่ะเออ เขาบอกไปบวงสรวงนั่นหน่อยสิเขานั่นนี่ มีแต่จะทุบทิ้ง
ครับ
<laughs> เออไปเรียกแม่โคมาคุณจะทุบทิ้งพญานาคไปเนิกหาหิวอะไรดีวะ เออเหมือนหลวงพ่อเทศนั่นแหละมึงมากูจะเอามึงขี่ไปบิณฑบาตมึงจะมีจริงไหมนี่เนาะ <laughs> ฟังหลวงพ่อก็ฟังมากแล้ว อะไรที่พอใช้ได้ใน ในแวดล้อมของตัวเองก็ดึงอันนั้นแหละออกมาใช้ ถ้ามันยังใช้ไม่ได้ในแวดล้อมตัวเองอย่าเพิ่งดึง
ครับ
นี่แหละ เออ สมควรหรือไม่สมควรเราเป็นคนอยู่พื้นที่เราจะรู้จักดี
ครับ
อันนี้ยากคนนี้ยากคนนี้ง่ายมันพอได้อยู่
ใช่ ครับ
นั่นแหละก็ค่อยค่อยๆทำไป
ครับ
ไม่เหมือนหลวงพ่อหลวงพ่อบุกเบิกไม่สนใครทั้งนั้น
ครับ
เออ
อันนี้วัดอยู่มันเป็นแบบนี้มานานนะครับหลวงพ่อแถวเขตบริเวณ
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละถ้าอยู่วัดเขา
ครับ
อย่างหลวงพ่อวัดพ่อวัดแม่กูอย่างนี้อันนี้กูวัดกูเว้ย
<laughs> สร้างมากับมือนะ
วัดกู วัดกูเว้ย
<laughs>
เอออ้างแต่วัดพ่อวัดแม่หลวงปู่หลวงตา
อืม เขาทำมาแบบนี้
อะไร เขาทำมาอย่างนี้ถ้ามันไม่จริงเขาไม่ทำอย่างโน้นอย่างนี้
อ่า อ่าครับ
เออก็บอกหลวงพ่อก็บอกภาษาคน เออเชื่อแต่คนอื่นตัวเองไม่เคยเห็นเนี่ย
ครับ
ก็เลยบอกว่าอย่าเอาความเชื่อมาเถียงกันนะ
ครับ
อย่าศรัทธาแบบนั้นว่ะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองซะก่อน
ครับ
หลวงพ่อเทศอยู่บ่อยๆไม่ได้พูดตามใครนะเว้ยกูพูดตามสิ่งที่กูเห็นกูเป็นเองว่ะ
ครับ อยากอยากอยากหมดทุกข์แต่ไม่ไม่ทำตามนะ
ถูกแล้ว
ครับ
จะให้คนอื่นเป่าเสกให้เหรอมันไม่มีทางหรอกมันทุกข์กว่าเก่าอีกเพราะมันรอแต่คนอื่นนั่นแหละ
ใช่แล้วก็บ่นทุกข์อยู่นั่นแหละ
เออ
ทำทานเสร็จก็ทุกข์เหมือนกันทำบุญก็ทุกข์เหมือนกัน
ทำทานเพิ่มทุกข์ทำบุญเพิ่มบาป
ครับ ใช่
พ่อพูดอยู่ประจำประจำอยู่เนี่ยอธิบายจุดเนี้ยให้เขาฟังอยู่เนี่ย
ครับ ผมก็ ครับ
มันไม่ฟังก็ช่างมันเถอะแต่เอาหลวงพ่อเราเปิดไปเลย
ครับ ครับ
คนมันลั่นวัดอยู่นั่นแหละ
ใช่ครับผมก็พูดนะ
เออ
ทำทานได้ทุกข์ทำบุญได้บาป
นั่นแหละว่าหวังผลในทานมีจิตผูกพันในทานไม่ได้แปล
ครับ
เอาภาษาเราเลย แบบหลายอย่าง
ผมผมเองก็เพิ่งเริ่มเอาจริงจังเรื่องภาวนาประมาณเดือนกว่าเนี่ยหลวงพ่อก็เพิ่งเริ่ม
อืม
ครับค่อยๆไปแต่ก่อนเราก็หลงมาเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันนั่นแหละหลวงพ่อก็เหมือนกันส่วนมากจะมีแต่เอาฤทธิ์เอาเดชนั่นแหละ
ครับ
ไม่ได้สนใจหรอกไอ้เรื่องอันจะพ้นหรือไม่พ้นนั่นแหละกูต้องทำให้นี้ตรงนี้ให้ได้อันนี้ให้ได้อันนั้นให้ได้เออไปหมอตั้งแต่เป็นเณรหาหลวงหลวงปู่โตมันก็บอกนนมึงไปนอนนั่นนอนกับหมา
แล้วก็
เออหลวงปู่ดูก็ให้ไปนอนตรงนั้นตรงนี้ไล่ไปนอนกับที่ว่าเขาว่าผีดุดุ
ครับ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยล่ะมีแต่ตุ๊กแกมีแต่ เออมันต้องมีสติมีปัญญามีการสังเกต
ครับ
ที่ว่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่สังเกต
ครับ
เสียงมันแตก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 กัน
ครับ
ตุ๊กแกมันคาบเหยื่อหางมันตีแตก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 มันดังมันตัวใหญ่
ครับใจเราก็กลัวไปเอง
เออคิดเอาเองกลัวความคิดตัวเองเลยโอ้หลายอย่าง
<chuckles> คิดเอง <chuckles>
แต่แต่ก่อนอย่างว่านั่นแหละหลงไปตามฤทธิ์ตามเดชตามหูทิพตาทิพย์หลวงตามาจัดการให้หมายถึงหลวงตาบัวนั่นแหละ
ครับ อืม
เออนั่นแหละจึงบอกโอ้ยภาษาแค่นั้นเองนี่อยู่นี่ถ้ามึงอยู่นี่ได้ก็เป็นอันว่าได้
อา ครับ กลับมาที่นี่เหมือนเดิม
ดำหูดังนี่วะแต่ติดหูดังมาเลย
ครับ ครับ
แต่ก็มาควบคุมควบคุมของเก่ามันมีหมายถึงว่าความเคยชินที่ว่าเห็นนั่นเห็นนี่มันก็เห็นอยู่
ครับ
ทีนี้เห็นก็เห็นจริงแต่เรื่องมันไม่จริงท่านเน้นมาทีนี้นะแต่เรื่องมันไม่จริงถ้าจริงมึงเอาไปให้คนอื่นดูได้ไหม
ครับ
เออสมมติ เออมีแต่บ้าคนเดียวกูพูดอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เห็นไปยืนยันตัดสินอยู่คนเดียวถ้าเขาไม่เชื่อโกรธเขา
ครับ
โมโหเขาได้แต่โอ้ยมึงจะตกนรกแต่ของกำลังตก <laughs> ตัวเองได้กำลังตกอยู่นั่น
ครับ
โมโหเขาอยู่นั่น
ครับ
เด้อ รู้ที่ไม่มีฐาน มันจะเป็นรู้รู้เลื่อนเลื่อนลอยหาหลัก อยู่ไม่ได้รู้ที่มีฐานรู้อยู่กับลมมันแหละ
ครับ ต้อง
เห็นอะไรได้ยินอะไรก็อยู่กับลมให้ได้
กลับมาที่ฐานอย่างเดียวนะหลวงพ่อ
กลับมาที่ฐานอย่างเดียวเกิดอะไรขึ้นเข้ามาลมหายใจเกิดอะไรขึ้นมาหูดังหูดังหลวงพ่อจะเน้นตลอด
ครับ ครับ ครับผม
ช่วงอยู่อยู่ในป่าก็เหมือนกันมีเยอะ
ครับ
ยังมีเหมือนเดิมแต่ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริง
ครับ
ถ้าเราออกคิดเราก็เป็นบ้าล่ะ วิ่งล่ะ <laughs> ตกเขาตกเหวตายแล้ว
แล้วส่วนมากชาวบ้านเราก็ ติดในรูปแบบว่าเวลาภาวนาต้องมานั่งสมาธิอย่างเดียวใช่หลวงพ่อ
ต้องนั่ง ใจ รับตาอย่างนั้นต้องผ่านเวทนานะอย่างนั้นอย่างนี้
อ่าครับ ครับ
เออนั่นแหละเอาตามหลักหลวงพ่อว่าเลยเขาเอาจิตตั้งมั่นเขาไม่ได้เอาท่าดอก
ครับ ครับ ใช่พยายามสอนแบบเนี้ย
เออ เออ
ครับ
วิ่งอยู่ก็เป็นสมาธิได้ตัวเพราะมันไม่คิดไหม
ใช่ ปีนต้นไม้ก็เป็นได้นะ
ถูกหมดทุกอย่างดำน้ำอยู่โน่นว่ะ เออ
<laughs> ครับ แต่ส่วนมากเขาก็ติดรูปแบบนะ
ที่รูปแบบ ว่าเราไม่มีรูปแบบ ก็บอกแล้วอริยบททั้งสี่เป็นที่ระงับเวทนา
ครับ
ก็เปลี่ยนท่ามั่งที่ถ้าปวดขาพลิกคีงก็บอกอยู่
ครับ มันจะยากเลยเนาะ
จะไม่ยากอะไรแต่จะออกจากนี่ก็พอตัวนี้
<laughs> ครับ
เออจิตให้อยู่เหมือนเดิมความคิดอยู่เหมือนเดิมอะไรอยู่กับลมนี่ก็เปลี่ยนเอาตัว
ครับ ครับ
แต่เราถามเดินจงกรมเขาลืมตาหรือหลับตาอ่ะก็ลืมตา
ครับ
นะเขาเดินทำไมก็หมายมันเนาะ แล้วก็รักษาอารมณ์จิตนี่ให้มันตั้งมั่นให้มันอยู่ที่ของมันเด็ด
ครับ
หลับตาบังดูถ้ามึงไม่หัวขมำไปหมดนะ <laughs> เออเอาตามจริงตัว คนใช้ชีวิตก็ไม่ได้ใช้ว่าหลับตาตลอดนี่ มันก็ลืมตามากกว่าการนอนหลับอีก
ครับ ครับ ใครจะนั่งได้ทั้งวันเนาะ
เอออย่างนั้นตัว
ใครจะเดินได้ทั้งวัน
ไม่
ใช้สติ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี้สติอยู่กับลมนี่
ครับ ครับ
อยู่กับตรงเนี้ยให้มันเย็น อยู่ในกระดูกอ่อนทนจมูกนี่มันเย็น
ครับ
เข้าเย็นออกอยู่นี่เท่านี้
ครับ
เออมันจะเป็นเอาเองดอกนอกนั้นน่ะเรามีหน้าที่รู้ไปเฉยๆ
ครับ รู้อย่างเดียวเนาะหมอมันจะมาเองของมัน
เอออย่าไปตามมันไอ้นั่นน่ะ
ครับ
เอออย่าไปไหลตามมันนั่นแหละ ดูอยู่ในนั้นแหละ ตาเห็นไม่ว่าจะนอกหรือใน
ครับ
หูได้ยินไม่ว่าจะนอกหรือในจมูกได้กลิ่นไม่ว่าจะนอกหรือใน
ครับ
นอกเหมือนเราได้กลิ่นดอกไม้ตอนนี้
ครับ
ในหมายถึงกลิ่นที่มันเป็นทิพย์ มันไม่มีศัพท์มาใส่ก็ว่าเป็นทิพย์ซะ
ครับ
ที่ไม่มีตัวตนซะ
ครับ
ตาก็เหมือนกันหูจมูกลิ้นกายกระทบสัมผัสรู้สึกไม่คิดไม่นึกไม่หวั่นไหวอยู่ตรงนี้เป็นเครื่องเกาะ
ครับ
อยู่กับลมเนี่ยอย่าออกจากตรงนี้
ครับ
หลายๆอย่างมันจะแสดงให้เราเห็นให้เราเห็นออกเองดอก แต่เราจะไปแสดงกับมัน <laughs> อย่าไปเล่นกับมัน
อย่าไปเล่นกับมันเนาะ ครับ
เหมือนกับเรายืนอยู่ที่สูงดู แหละ เสียงมันอยู่แต่เสียง
ครับ
เออ ที่เราไปหวั่นไหว เพราะเราไปดึงเสียงเข้ามา
ครับ
สัก ทำไปเรื่อยๆเถอะ
ครับผม
มันก็มี ไปมั่งกลับมั่งไปมั่งกลับมั่งดึงไปดึงมามันก็อยู่ดอก
ครับ ดึงมา ครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับหลวงพ่อ
มันก็มันก็มันก็เป็นอย่างนั้นของมันอยู่แล้วไอ้ไอ้ไอ้
ครับ จะให้มันอยู่ตลอดมัน
มันไม่อยู่
<chuckles> พอให้ดึงกลับมา
อะไรก็ช่างขอให้รู้
ครับ
ทันความเกิดดับ
ครับ
เนี่ยอนิจจังกับอนัตตาเนี่ยเป็นหลักใหญ่ นั่นแหละ มันแค่เกิดกับดับ
ครับ
ที่มันไม่ดับเพราะเราไปดึงเข้ามา
ครับ
<laughs> ก็เลยทุกข์กับมันเด้
ครับ ทุกข์กับมัน
ทุกข์ไม่อยากให้มันดับอยากให้มันเที่ยงอยากให้มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ใครจะฟังไม่ฟังก็ช่างนะ
ครับ
เดี๋ยว จะไปคุมเขาฟัง
ครับ ผมก็ใช้หลักนี้ครับ
<laughs> เออ
ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมัน
<laughs>
เออพุทธเจ้าสอนมานานกว่าเราอีกท่านเก่งกว่าเราอีกว่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยโลกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
ครับผม
เออถ้าเขาไม่ทำเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นี่นะ
ครับ ครับ
เออ พวกเราก็ได้แต่แค่แนะ
ครับ
คนนั้นต้องสอนตัวเองจริงๆต้องเข้าไปรู้เห็นจริงๆเด้มันจึงจะเป็น
ครับ
เออ หลวงพ่อพยายามถ่ายทอดความรู้สึก
ครับ
เอาเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆ
ครับ
พวกที่เข้ามาแหย่วัจนะก็มาแหย่อยู่ด้วยหลวงพ่อก็ด่าไปเลยไม่ได้สนใจหรอก
อานั่นแหละครับ
เออไม่สนใจหรอกด่าไปเลยว่ะกูมันภาคปฏิบัตินะเว้ย
อา ครับ <chuckles>
<laughs> กูไม่ได้พลาดท่องจำมาด่าใครมาตำหนิใครได้วะ เออ ละนันทิพอเราบอกเออแล้ว ก็เขาก็มาเต็มอยู่นี่นั่งเต็ม
ครับ
เออนี่ใคร เราบอกเมียผมเอ้า มึงยังนันทิอยู่นี่มึงไม่ละนี่หว่าเนาะ
<chuckles>
<laughs> เออพอหลวงพ่อบอกมึงออกจากรูเยี่ยวมันได้ก่อนเถอะจึงมาสอนกูเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันโมโห
ครับ
มันลุกหนีเอ้ากูนึกว่าเป็นอรหันต์ว่ะ
ครับ <chuckles>
<laughs> ที่ไหนได้อรหอยวะ
<laughs>
<laughs> มีเบิร์ดเด้หลวงพ่อแล้วนะไม่ได้สนใจเด้
ครับ อ๋อ เนี่ยครับ กระแทกกิเลสครับ
อืมนั่นแหละ
ช่วยให้คนตื่น
อืมก็จากนั้นตัว
ครับ ผมก็เริ่มมาฝึก ก็เริ่มฟังจากหลวงตาสินทรัพย์ จากหลวงพ่อครับ ครับ
นั่นแหละ
มันกระแทกใจมันก็ ครับ
คำสอนใครก็ได้
ครับ
ถ้าทำให้เราเข้าถึงความปล่อยวางเข้าถึง
ครับ
ว่า หรือ คำสอนใครก็ช่าง ที่มันไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์อันนั้นเป็นอันถูกต้อง
ครับ
เพราะคำสอนเหล่านั้นล้วนเป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเองเป็นเอง
ครับ
พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบแล้วนำมา พระอริยะสงสาวกก็ไปรู้ตามเห็นตามแล้วก็นำมา และคำสอนใครก็ช่างถ้าทำให้เราปล่อยวางได้
ครับ
ล้วนดีและถูกต้องทั้งนั้น
ครับ
ไม่ต้องไปยึดกับใคร
นำ นำไปพ้นทุกข์ได้ก็โอเคครับ
ใช่ ทำให้เราพ้นไปได้เอาตรงนั้น
มันยัง มันยังมันจะมาเถียงกันเรื่องพุทโธอยู่นะครับ
โอ้ย
<chuckles>
หลวงพ่อจึงบอกไปเลย นกจิกปลานกจิกปลาไปโน่น <laughs> เออไม่เห็นจะว่าเลยว่ะ อืม
ยังจะมายึดอยู่
ยังจะมายึดอยู่หลักการเนาะ
ครับ ครับ
เออแบกเรือไว้บนหัวทำไม ของเครื่อง เหล่านี้เป็นเครื่องข้ามเฉยๆไป
ครับ
ว่ายิ่งซัดหนักๆไปเลยเออ
ครับ
แย่มาชักสิบคนซะก่อนได้จึงว่า รวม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 ไว้ก่อนจึงว่าเออ
ครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะขอมาพักพึ่งพาไปบุญหลวงพ่อนะ สักสิบวันสิบห้าวัน เมื่อกี้ไปอยู่กับหลวงตาสักสามวันครับเดี๋ยว เดี๋ยว
อยู่ที่ไหนก็
ครับ
ไม่เหมือนอยู่ในหูดังเราหรอก
ครับ สาธุครับพ่อ
<laughs> ไป
ครับ หลวงพ่อจะไปไหนต่อครับ
ก็จะออกไปดูเขาเทถนนเห็นไหมที่เข้ามาเออนั่นแหละ
อ๋อ นี่เห็นเห็นอยู่ครับ ว่าจะเดินชมวัดหลวงพ่ออยู่
เออเขาแล้วแต่นะ
นะครับอยากชม
ถ้าจะเดินก็เดินนะ
นี่ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อครับ
อ่ะ ทำทุกอย่างเลย
ครับ
เออให้มันเป็นบุญจริงๆเด้อ
ครับสาธุ ชอบ
<laughs> เออ
หลวงพ่อภาวนา ผมก็เห็นหลวงพ่อทำในผมก็โอนมาตลอดครับ
อืม
ครับ
นี่แหละถึงบอกว่าหลวงพ่อทำทุกอย่าง
ครับ ครับ
อย่ามาเน้นให้ใช้นะเว้ยว่ะ <laughs> พูดมากแล้วกูโยนทิ้งเลย <laughs>
กราบหลวงพ่อ
ไป
ครับ